ปารีณาจวกยับ ลั่น รัฐบาลคุมโควิดเยี่ยม แต่พังเพราะเชื่อใจคนเลว นางสาวปารีณาไกรคุปต์ สส.จังหวัดราชบุรี พรรคพลังประชารัฐ โพสต์ลงเฟซบุ๊กชื่นชมรัฐบาลที่ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ได้เป็นอย่างดี แต่กลับพังทลายเพราะการเชื่อใจคนเลว ที่ไร้ความรับผิดชอบต่อสังคม การให้อภิสิทธิ์หรือการให้ความสำคัญกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คือความจำเป็น บทเรียนอันนี้คือการให้ความสำคัญ ให้เกียรติ และให้ความแฮชแท็กเชื่อใจคนเลว ไร้ความรับผิดชอบต่อสังคม เห็นได้ชัดเมื่อรัฐบาลยอมให้สถานทูตเป็นต้นสังกัดในการกักกันตนเอง ความคิดเห็นนี้ของนางสาวปารีณา มีขึ้นหลังจากมีการรายงานข่าวว่ามีชาวต่างชาติที่ได้รับสิทธิพิเศษ ให้เดินทางเข้าประเทศโดยไม่ต้องกักตัวเฝ้าระวัง แต่ภายหลังพบว่าติดเชื้อโควิด -19 เป็นจำนวน 2 กรณี คือกรณีทหารอียิปต์ที่เดินทางเข้ามาพักที่จังหวัดระยอง และลูกสาวนักการทูตจากประเทศซูดานอายุ 9 ปี สส.จังหวัดราชบุรีรายนี้ระบุอีกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวจะเป็นบทเรียนให้กับรัฐบาลนำไปปรับปรุงเงื่อนไขการเปิดให้ชาวต่างชาติเดินทางเข้ามาในประเทศด้วยมาตรการที่เท่าเทียมกันมากกว่าที่เคยเป็นอยู่ อย่างไรก็ตามนางสาวปารีณามองว่าการเปิดประเทศโดยเร็วจะเป็นประโยชน์ต่อเศรษฐกิจของไทยแต่ขณะเดียวกันก็ต้องเดินหน้าไปกับมาตรการควบคุมโรคโควิด -19 ที่เข้มข้นด้วย